มาจากกระเตื้องนะครับ ไปชนซะก่อนครับ พรปรีชา แหวกขึ้นมาได้เรื่อยๆครับ สุดบอลสุดท้ายในการของชลบุรีซะอีก นพดล ชาญณรงค์ ดูแววดีครับได้บอลแล้วคล่องทีเดียวครับชาญณรงค์เนี่ย โอ้โหกวาดบอลสวยมากครับนพดลแล้วทำให้ชาญณรงค์เล่นต่อได้ชาญณรงค์ คืนนพดลแล้วคุชิดะกฤษดา ไปอีกแล้วครับชาญณรงค์เปิดเร็วโค้งไปเสาสองมามงไม่ถึงแกร่ง ลากบอลขึ้นมาได้ ชาญณรงค์เรียบอลกลับมา ชาญณรงค์ 1-2 กับคุชิดะยังแหวกไปได้ต่อครับ มาได้ที่ฉัตรมงคลครับไปที่ชาญณรงค์ ฉัตรมงคล วิ่งอ้อมมาแล้วแต่ว่าบอล เอาในมาได้ครับชาญณรงค์ ประสานงานกันสวยครับสองดาวรุ่งชาญณรงค์ไปที่ไคออนไคออนแต่งมงคลคืนชาญณรงค์ครับเล็งแล้วก็หยอดโด่งเข้าไปเลย สุพจน์โดนบอสโควิดแย่งจากเท้าครับไคออนไปต่อแทงทะลุออกมาที่ชาญณรงค์ปาดเข้าในทันทีติดนิดเดียวสุพจน์ยังอยู่ครับไคออนพลิกยิงเองเรียบร้อยออกมาได้แล้วไม่ฟาวครับกฤษ ดามองหาตัวจ่ายทะลุออกมาแล้วมันลึกไปหน่อยครับมุมยิงไม่มีใครถึง ดูเหมือนจะให้กฤษดาลองอีกทีนะครับก่อนหน้านี้ยิงโด่งไปเยอะ อ้าวไม่ใช่ครับเป็นซ้ายของชาญณรงค์โอ้โหแต่ว่ามันก็ยังโด่งไป
สายมาแล้วปั่นบอลกำลังฮุกเลยครับแต่ว่าบอลเนี่ยมัน ฮุกช้าไปหน่อยครับ เจ้าตัวนี่เสียดายเลยครับ